อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียนชั้นป .2 นะคะวันนี้กลับมาพบกับคุณครูอักริมาอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนเรานะคะจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะก็คือเรื่องของการวัดน้ำหนักนะคะที่มีหน่วยนะคะเป็นกิโลกรัมนะคะและก็กรัมค่ะหรือว่ากิโลกรัมนะคะและขีดค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะคะคือเรื่องของเครื่องชั่งค่ะ เอ๊ะจำได้ไหมนะคุณครูเคยสอนไปตอนป .1 ว่าเครื่องชั่งเนี่ยมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรานะคะไปทบทวนความรู้กันค่ะว่าเครื่องชั่งนะคะมีเครื่องชั่งอะไรบ้างแล้วมีหน่วยวัดเป็นอะไรนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะโดยก่อนที่เรานะคะจะไปนะคะดูเครื่องชั่งกันนะคะเราก็มาทำความเข้าใจนะคะกับนะคะเรื่องเครื่องชั่งก่อนนะคะว่าเครื่องชั่งนะคะคืออะไรนะคะโดยเครื่องชั่งนะคะนักเรียนเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักนะคะของคนสัตว์สิ่งของนะคะซึ่งนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าเรานะคะใช้เครื่องชั่งกันเยอะมากๆเลยนะคะเช่นบางคนนะคะที่ต้องการที่จะควบคุมอาหารหรือว่าลดน้ำหนักเนี่ยเขาก็จะชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะเพื่อที่จะดูว่าน้ำหนักต่อเดือนของเขาเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วนะต่อไปนะคะ การชั่งนะคะชั่งสัตว์นะคะก็อาจจะเป็นเวลาที่เราเนี่ยนะคะไปซื้อของใช่ไหมคะซื้อปลานะคะที่ตลาดนะคะอุมีไปซื้อปลานักเรียนไปด้วยเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า แม่ค้านะคะก็จะนำปลาที่เรา จะซื้อเนี่ยนะคะวางบนเครื่องชั่งนะคะเพื่อที่จะ กำหนดราคานะคะในการขายค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการชั่งสิ่งของนะคะโดยการชั่งสิ่งของเนี่ยอาจจะเป็นได้หลายอย่างเลยนะคะเช่นการชั่งลูกปัดนะคะหรือว่าของต่างๆนะคะสมุนไพรแบบนี้นะคะก็เราก็จะใช้นะคะเครื่องชั่งที่มีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะในการชั่งน้ำหนักนะคะต่อไปนะคะเราจะมานะคะดูเครื่องชั่งกันนะคะเครื่องชั่งแรกเลยนะคะนักเรียนก็คือเครื่องชั่งสปริงค่ะซึ่งนักเรียนนะคะก็จะเห็นเครื่องชั่งนี้นะคะได้ทั่วไปเลยนะคะตลาดหนองจอกก็มีนะคะนักเรียนท็อปก็มีใช่ไหมคะ หรือว่าตลาด นัดต่างๆเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถเห็นได้นะคะหรือแม้กระทั่งนะคะรถใช่ไหมคะขายผลไม้ที่ขับเข้ามาในซอยบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นว่าเขาก็จะส่วนใหญ่จะตั้งเครื่องชั่งนะคะไว้หลังรถด้วยนะคะเพื่อที่จะชั่งน้ำหนักของสินค้าที่เขาต้องการจะขายนะคะโดยเครื่องชั่งนี้นะคะเป็นเครื่องชั่งที่ใช้สำหรับชั่งอะไรได้บ้างคะชั่งผักนะคะชั่งปลาชั่งผลไม้ชั่งเนื้อสัตว์นะคะโดยเครื่องชั่งนี้นะคะมีวิธีการดูนะคะเรามาดูวิธีการดูพร้อมๆกันนะคะ โดยเรานะคะจะดูจากเข็มนะคะ เข็มนี้นะคะนักเรียน ว่าชี้ไปที่ตัวเลขไหนนะคะ โดยนะคะถ้าเข็มนี้นะคะชี้มาที่ตัวเลข1นะคะแสดงว่าน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะแสดงว่าน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะโดยนะคะ เราเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะดูว่าชั่งน้ำหนักนะคะได้ตรงหรือเปล่านะคะให้เราดูว่า เส้นนี้เนี่ยเริ่มที่เลข0หรือเปล่านะคะเห็นไหมคะเส้นสีแดงที่เขาชี้ขึ้นไปตรงนี้นะคะอยู่ตรงเลข0พอดีหรือเปล่าถ้าอยู่ตรงเลข0พอดีนะคะเวลาที่เราวางของลงไปเนี่ยน้ำหนักก็จะได้ตรงกับมาตรฐานนะคะที่เราต้องการนะคะไม่มีการโกงแต่ถ้าเกิดว่า ขีดของเราเนี่ยนะคะเลยออกมาทางด้านขวานะคะทางด้านขวาแบบนี้นะคะเราก็จะต้องไปปรับนะคะให้ขีดตรงที่เลข0นะคะนักเรียน ต่อมานะคะอีกตัวเลขหนึ่งนะคะ โดยนะคะเขาเนี่ยมีเครื่องชั่งกิโลกรัมเนี่ยนะคะ ขอมาอัพค่ะโดยเครื่องชั่งสปริงเนี่ยนะคะมีหน่วยวัดเป็นอะไรคะนักเรียนเป็นกิโลกรัมนะคะเป็นกิโลกรัมต่อไปนะคะเราจะไปดูเครื่องชั่งถัดไปนะคะเครื่องชั่งถัดไปเนี่ยมีชื่อว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะคุณครูคาดว่านักเรียนทุกคนต้องเคยชั่งเครื่องชั่งนี้มาแล้วแน่นอนนะคะซึ่งเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบนี้นะคะเป็นเครื่องชั่งที่เราเนี่ยจะต้องขึ้นไปยืนนะคะบนเครื่องชั่งโดยนะคะไว้ชั่งนะคะน้ำหนักตัวแต่ว่าจะมีเครื่องชั่งน้ำหนักตัวอีกแบบหนึ่งที่ใช้การที่เราไปนอนแต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นสำหรับเด็กทารกนะคะ โดยนะคะเครื่องชั่งแบบนี้นะคะเราเนี่ยจะขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งแล้วอ่านค่านะคะวิธีการอ่านค่านะคะเหมือนกันเลยนะคะก็คือให้เราดูนะคะก่อนที่เราจะขึ้นชั่งนะคะให้เราดูว่าขีดเนี่ยนะคะอยู่ที่เลข0หรือเปล่า ถ้าขีดอยู่ที่เลข0นะคะเวลาที่เราขึ้นไปชั่งแล้วเนี่ยเราจะได้ค่าที่ถูกต้องนะคะเราจะได้ค่าที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าขีดเบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะไม่ตรงกับเลข0เนี่ยเราจะต้องปรับขีดให้ตรงก่อนนะคะ โดยนะคะเมื่อเราขึ้นไปยืนแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะอ่านค่าว่าเส้นเนี่ยมาขีดอยู่ที่เลขอะไรนะคะขีดอยู่ที่เลข50หรือเปล่าน้ำหนัก50หรือเปล่าขีดอยู่ที่เลข70หรือเปล่าแบบนี้นะคะถ้าขีดอยู่ที่เลข50แสดงว่าคุณน้ำหนัก50กิโลกรัมถ้าขีดมาที่เลข60แสดงว่าคุณน้ำหนัก60กิโลกรัมแบบนี้นะคะต่อไปนะคะคือเครื่องชั่ง2แขนค่ะโดยนะคะเครื่องชั่ง2แขนนะคะจะใช้ชั่งนะคะสิ่งของที่มีน้ำหนักเป็นยังไงคะนักเรียนน้ำหนักเบานะคะเช่นอะไรบ้างที่มีน้ำหนักเบานะคะเช่นยาสมุนไพรนะคะสารเคมีหรือว่าทองนั่นเองนะคะ ถ้ายาสมุนไพรนักเรียนก็จะพบเครื่องชั่งนี้ที่ไหนคะร้านขายยานะคะชั่งสารเคมีนักเรียนก็จะพบได้นะคะตามห้องแลบต่างๆนะคะหรือว่าร้านขายอุปกรณ์นะคะที่เป็นเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ หรือว่าเครื่องชั่งทองนะคะนักเรียนก็จะพบได้ในร้านทองนะคะโดยเครื่องชั่งนี้นะคะ อาจจะหน้าตา ไม่เหมือนกับในหนังสือของเรานะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องชั่งสองแขนเหมือนกัน โดยในหนังสือของเรานะคะ เวลาที่เขาต้องการจะชั่งนะคะ เขาจะเอาของเนี่ยไปวางไว้ฝั่งหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราจะชั่งสมุนไพรใช่ไหม มีจานอยู่2อัน เราจะวางของไว้ในจานฝั่งซ้ายหรือว่า แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยนะคะ จะเป็นที่ชั่ง จะเป็นตัวชั่งน้ำหนักของเขานะคะ ซึ่ง เราเนี่ยจะต้องวางให้แขนเนี่ยนะคะ ตอนเราวางครั้งแรกเนี่ยแขนอาจจะแบบเอียงมาฝั่งนี้เขาก็จะวางตัวชั่งจนกว่า แขนสองข้างเนี่ยนะคะจะอยู่ตรงกันนะคะ เมื่อแขนสองข้างอยู่ตรงกันเมื่อไหร่นะคะ ให้เราอ่านค่านะคะว่าน้ำหนักที่เราชั่งไปเนี่ยนะคะ เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องชั่งแบบที่คุณครูนำมานะคะ เราจะทำเหมือนกันคือวางสิ่งของนะคะ ลงไปที่แขนหนึ่งข้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เส้นตรงนี้นะคะเห็นไหมคะนักเรียน ตรงนี้เนี่ยเขาจะเลื่อนมาตืดจนกระทั่งถึงจำนวนที่ ทำไมคะที่ถูกต้องสมมติว่ามาหยุดอยู่ตรงเลข3นะคะ ก็แสดงว่าของสิ่งนั้นเนี่ยน้ำหนัก3กรัม หรือว่า300กรัมแบบนี้เป็นต้นนะคะ น้ำหนัก300กรัมนะคะ ซึ่ง วิธีการดูเหมือนกันเลยก็คือแขนสองข้างเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกันไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ถึงจะเป็นการวัดนะคะ น้ำหนักของเครื่องชั่งสองแขนที่ถูกต้องนะคะ โดยเครื่องชั่งสองแขนนะคะ มีหน่วยวัดเป็นกรัมนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ เราเดินทางมาถึงเครื่องชั่งที่4นะคะ เครื่องชั่งที่4คือเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะ เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะ ใช้ชั่งอะไร ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนัก เยอะนะคะ มีน้ำหนักมาก เช่นอะไรบ้าง เช่นข้าวสารนะคะ เช่นน้ำตาลนะคะ ที่บรรจุอยู่ในกระสอบนะคะ ปุ๋ยต่างๆ ก็บรรจุอยู่ในกระสอบใช่ไหมคะนักเรียน หรือว่าอาหารสัตว์นะคะ ที่ ใส่กระสอบใหญ่มากๆเนี้ยเขาก็จะใช้ชั่งนะคะ ด้วยเครื่องชั่งตุ้มถ่วงเหมือนกันนะคะ โดยเครื่องชั่งนี้นะคะ จะใช้ วัดนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ มาที่เครื่องชั่งสุดท้ายนะคะ เครื่องชั่งสุดท้ายมีชื่อว่าเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะ โดยเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะ เราจะสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็มีนะคะ ในหมวดหมู่ของอะไรคะ ในหมวดหมู่ของการ ขายอาหารสดนะคะ เช่นปลาอย่างเงี้ยนักเรียนก็จะเจอเหมือนกันนะคะ หรือว่า ผักนะคะ ถ้าเราไปในโซนนะคะ ขายอาหารนะคะ เราก็จะสามารถเจอได้นะคะ โดยเครื่องชั่งไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มีเป็นเครื่องชั่งที่แสดงน้ำหนักเป็นตัวเลขนะคะ มีระบบเนี่ยการทำงานนะคะ ด้วยไฟฟ้านะคะ จึงทำให้สะดวกต่อ การอ่านค่าน้ำหนักนะคะ โดยเครื่องชั่งไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ นักเรียน โอเค และนะคะเครื่องชั่งนะคะนักเรียนมีหลายชนิดมากเลยใช่ไหมคะที่เราเรียนมาวันนี้มีเครื่องชั่งทั้งหมดกี่ชนิดมีเครื่องชั่งทั้งหมดกี่แบบคะ5แบบเลยนะคะทั้งเครื่องชั่งสปริงนะคะเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะเครื่องชั่งแบบ2แขนเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะและเครื่องชั่งแบบไฟฟ้านะคะดังนั้นนะคะวันนี้คุณครูจะฝากงานนะคะให้นักเรียนเรื่องเดียวนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะทำในหนังสือหน้าที่152นะคะให้นักเรียนพิจารณาเครื่องชั่งนะคะที่กำหนดให้แล้วเติมนะคะตัวอักษรใต้รูปนะคะใต้รูปว่าสิ่งต่อไปนี้เนี่ยเป็นเครื่องชั่งนะคะชนิดใดจึงเหมาะสมนะคะโดยนะคะรูปแรกนะคะถ้านักเรียนเปิดไปนะคะรูปแรกเป็นเครื่องชั่ง สปริงนะคะรูปที่2เป็นเครื่องชั่ง2แขนนะคะรูปที่3นะคะคอควายเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะแล้วก็งองูนะคะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็สุดท้ายจอจานนะคะสีเดียวกับรูปที่คุณครูนำมาให้เลยนะคะก็คือเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะโดยให้นักเรียนนะคะเลือกนะคะของทั้ง9อย่างว่าเราจะใช้เครื่องชั่งอะไรนะคะในการชั่งสิ่งของนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องเครื่องชั่งกันก่อนนะคะว่ามีกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณครูฝากงานไว้แค่1หน้าเท่านั้นนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งหน้าที่เท่าไหร่คะนักเรียนหน้าที่152นะคะอย่าลืมนะคะการบ้านหน้าที่152นะคะวันนี้นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะบาย